มาลงเล่นกันกับภูมินะครับภูมิคนเดียว
ฮะ
ฮะ <laughs> ก็คือถ่ายคลิปไงภูมิ เนี่ยบัตร MVP ได้รับดาวเพิ่มอ่ะ
ไหนวะ
ไม่บัตรกันดาวนี่จะเอาอะไรฟอสแรงที่สุดของฟอสเลยนะแหงทีเดียวหายเหรอ
ดูก่อนเล่นอะไรดี
อย่าเอาโทรนแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
กูจะเล่น ไม่ได้เล่นนะ
อายาดีไป
เนี่ยอยากได้ตัวเนี้ยอยากได้ตัวนี้ผมอยากได้ตัวนี้ครับ
อาญาลด cooldown ลด cooldown
อาญาเป็นซับดีไหม
ไม่รู้อ่ะ
ส่วนใหญ่เขาบอกเขาเอาอาญามาทำไมอะ ซับหรือรัด
ลาด
มา
ไหนวะ
โอเมนโหดนะ
ลด skill ไหนวะเนี่ย
ไหนอะ
ออกถุงเท้าลด
แล้วคุณดาว
skill ให้หมดเลย เฮ้ยลด cooldown
ไม่ได้มันไม่ได้ มันไม่ได้ภูมิไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อีกเราไปลองดูที่แคมป์ฝึกดีไม่ได้หรอก
จะเซตนี้ไปแหละ
ไม่ได้
นี่มัน
ไอ้ยาโยนเกมภูมิ
ไม่ได้เล่นอาญาไม่ได้เล่นอาญา
แค่เอาขำๆใช่ไหม
เออคำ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  คำแห้ง
ฮะทำไมมันถึงไม่เขียนอะไร
ทำไมไม่ได้ยินเสียง
ทำไมมันถึงไม่บอกว่ามีคนกดกี่คน
เออ ขอป่า
ไม่ดิ เรา เอานี่เฮ้ย
มาไปป่า
เออ ตัว โอเคเดี๋ยวเราไปตัวนี้เลย ฮีโร่เธอ จะให้แบนตัวไหนฟอร์เรนไหม แบนคิวก่อนดีกว่า แบนมุมแบนตัวไหน
เป็น อะไรต้นไม้ไหม
เริ่ม
คิวก็อตก็ดีคิวก็อตเลยคิวก็อตเลย
บายบายนะครับหนูน้อย
อืม
ว่าแต่มันจะเป็น อ้าว ถ้ากดตัวนี้คือเลือกเลยเหรอ เองเปล่า
อืมป่า
จริงๆอย่าเอาซานิดอะ ได้เปล่า
ฮะ เล่นซานิทไม่เป็น
เราขอซานิดนะ จะได้ป่าได้
จะเปล่า
เอออยากป่า อยากกินแกงป่า
เอาเอ็กซ์เอ้ยเอาพันนิดมา
เนี่ย นี่แรงที่สุดของ
ดอปิดเลอร์
แรงที่สุดของโอเชียนเลย เอาคุยกับศัตรูเลยไหม มันเปิดยังไงวะจะไม่ได้
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ มึงกดแผนที่ มึงไปป่า
ไปทำเกงป่าเถอะ ฮะว่าแต่คล้ายๆมีเหมือนมีตัวใหม่อัปเดตนี่มังกรหรือเปล่า มังกรตรงปลายแมปอะ แถวเมื่อก่อนมีจุดวาร์ปปัจจุบันยังมีตัวอื่นแท แต่ตัวไม่ค่อยน่ากลัวนะภูมิ เราเคยเห็นละ ตอนเช้าเล่นคล้ายๆตัวนี้ด้วยนะ
อีโว สกินอีโวแต่ว่ามันอีโวไม่จริงนะเว้ยมันอีโวขั้นแรกเอง
เห็นไหมไก่เอ็งดูเอ็งดู
มีแต่โล่ไก่อะ
เออ
ทีมเราโล่ตันสองทีมมันโล่ตันหนึ่ง
ใช่รอบที่แล้วเราก็เจอโลตันแต่อลิสไม่ค่อยน่ากลัวหรือเปล่า
อเลสถ้ามันออกแรงที่สุดอเลสน่ากลัวนะเว้ย
แต่มันไม่ใช่หมวด10 v 10เว้ย ถ้า10 v 10คือฆาตกรอะ เอาทีเดียวหายอะ ครั้งแรกที่กูลงเลยแบบนี้
เออมีอะไรจะบอกตอนนั้นอ่ะกิน
ฮะ
กุนเชียงตั้งเฮียงหลีใช่ไหมแล้ว เออว่ะลืมไปเลยว่ะ
อ่ะเอามาก็ได้แล้วแต่
เออแล้วมันติดติดติดฟันใช่ไหมเพราะกูดัดฟันเออแล้วมันอะ ทำให้เหล็กกูหลุดเว้ยแล้วเจ็บชิบหายเลย
ลืมไปกุนเชียงมันคล้ายๆไส้กรอกเว้ย
แต่มันแข็งกว่าไง
เข้าใจเขาว่าการถนอมอาหารไหม
อืมเข้าใจแหละ
เหมือนไส้กรอกอุบลหมูยอบุญศรีมีด้วยเหรอ เปิดแอร์ไหมเปิดแอร์ไหม ก็น่าจะสู้ไหวแหละไบรอนอะไม่ได้กาก เอ้า
มันไม่เอาไม่อยากแลกเลือดเหลือน้อยนะเข้าป้อมตาย
ไม่ใช่คำโมอันนี้มันคือเสียงของใครไบรอนเหรอ
เออไปรอน
มันเป็นพลังใบเว้ย ใบกัญชา
มันตีไกลอะตัวใหม่อะ
ตัวใหม่เลยดาซี่เหรอ
เออ
อ่ะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ตัวใหม่
เอ้ยไม่ใช่อันนี้ ไบรอน ไม่ใช่โอ้ บารอนใช่ไหม
อ้าวว่าแต่ศัตรูมีบารอนด้วยเหรอ
เบรอเบรอ
ศัตรูไม่มีบารอนนะ
เอ้ยไม่ใช่พูดผิดพูดผิดดาซี่ดาซี่
ดาซี่ก็ตีไง แต่ก็ไม่โหดหรอกเดี๋ยวกูไป
ไอ้นิ้วเพชร
นิ้วไฟ
โดนทศกัณฐ์
ไม่ใช่ทศกัณฐ์นี่
เฮ้ยนนทกเนี่ยก็ทศกัณฐ์เปล่าวะ
มันก็ไม่นนทกมันไปขอพรจากเทพเจ้ามังกร
นนทกกับเทศกาลเอ้ยทศกัณฐ์มันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
คนละคนมันคนละชาติ
คนละมันคนเดียวกัน
แต่คนละชาติ
มันก็เหมือนกันเปล่าวะ
ชาติเดียวชาติมา นี่ไม่มีอันติก็อย่าฮะอย่าเข้าไป
ว้ายว้ายว้ายไอ้กากไอ้กาก
ด่ามันหรือด่าตัวเอง
โอ้ย อืม
จัด มามามา โอ้ยโอ้ย เออ เก่งมากครับน้อง
ฟาร์มปลาดิเฮ้ยปลาพี่ทำอะไรพี่
ทำอุปกรณ์ ไม่ได้นอนเลยครับจาน เงินกูไม่โล
ตอนนั้นคือเวลซีอะ
HP ย่อมาจากแฮปปี้
ของกูนำโคตรเยอะแต่กูไปอัพผิดอะ
เฮ้ยมันกด skill เออ
แต่กูไปอัพผิดอะไปเผลออัพ skill สองทั้งที่จะอัพ ulti อะ รูปเกมแย่เลยอะแพ้หมดเลยอะ แพ้เลย พี่
จริงตอนนั้นเมื่อก่อนนาคอสเราเล่นอย่างตึงอะแต่นั้นอัพพานิดเดียว
ว้าว
เข้ามาดีครับเป็นดาซี่
ลาซี่ไข่เหม็น
อันดา สภาพนาโฟกที่ดูคลิปกูอะ
จริงเหรอมันดูเหรอ
มันไม่ดูหรอก
อสรหะ
บูชาวันอาสาฬหบูชาไปด้วยเหรอ วาร์ปเถอะ นี่บักวาร์ปกับ อ้าวทำไมมันถึงวาร์ปเข้าไม่ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่มีใครมาช่วยกูที่เลนล่างเลยเหรอ
ไม่มึงไม่ไปฟาร์มบ้างเหรอ
ก็มาช่วยเคลียร์เลนนี้
ไม่ต้องไม่ต้อง แต่บางครั้งก็มาก็ดีนะ
แล้วมึงเอาดาซี่อยู่เหรอ
เงินมันจะตาม
ถ้ามึงเอาดาซี่อยู่ก็แล้วแต่
อุ้ยนาคอส
ดาซี่เหรอครับน้อง เว้ยแล้วไงนาคต แต่ตัวแรกมันก็ยังไม่ได้โหดดิ
นาคอสนาคอสมันสองตัวมันสองตัว
พุ่มหนี หนี นาคอสเหรอนาคอสเลยครับ นาคอสเหรอนาคอสเหรอ
ไอ้นิ้วเพชร
ตายยังก็ยังไม่ตายดิเลือดเยอะ
ยัง
นิ้วไฟ นิ้วติดไฟ จีบไอ้ไม่ติดยูฮูยูฮูจีบไอ้ไม่ติดยูฮูยูฮู เพชรมันไม่ได้ดูช่องกูหรอก <laughs> ตัดบูมันไหมถ้าศัตรูมีนาคอส
ได้เอาบูมา นั่นบูไม่เกิด
บูฟอกจัด
ว้าวกลับบ้านดีรออะไร
เดี๋ยวตัดบูให้
ช่วยด้วยครับช่วยผมด้วยครับ
หนีสิพุ่ม
ว้าย
นาคอสเข้าไปมันไม่น่ารอดแล้วแหละ
ไปตาย
เดี๋ยวกูดักเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอเล่เล่นเลย
ฮ่าเล่นเล่นเหรอ
เออ
บอกให้เล่นเล่นอีกแป๊บนึง น่ะ โอ้ยสกีบีดี
Skibidi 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 dop
กีบีดี ตัวอ่อนบวม
Skibidi dop โอ้ยอลิสฝั่งตรงข้ามเงินเยอะกว่าเราอีก Skibidi ปลาไม่ฟาร์มกูเลยต้องฟาร์ม มึงไม่มาฟาร์มกูเลยต้องมาฟาร์ม
เฮ้ยกูจะมาทำอะไรเฮ้ยมากูจะตัดขี้มันแป๊บนึง ตัดบูมันแป๊บนึง
Skibidi ทำให้มึงไม่ฟาร์ม มึงไม่ฟาร์มสักทีไอ้แยกแม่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 
โอ้ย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  กูได้ตัดคลิป แน่ไม่เป็นไรเราตัดบูนาคอสได้เลยเว้ย เองตีบูของเราดีก่อนที่มันจะมาแย่งบูเรา
บูมันยังไม่เกิดเลย
เออ บูฟอกจะ บ้านเองร้อนจัง เปิดแอร์ไหม
ให้กูเปิดพัดลมอ่ะ
เปิดแอร์ไหม
แอร์เปิด
นี่เหรอ
พัดลมข้างบนอ่ะ
นี่
ทีวีตรงทีวีอ่ะ
ทีวีแมน เดี๋ยวค่อยก็ได้วะ อ๋อ ดึงตรงไหนก่อน เดี๋ยว ฮาเล่ค่ายเองเหรอ
ฮะ
ว่าฮาเล่เล่นฮายาเตะอะ เคยเล่นแบบนี้ปะเล่นไปเล่นมาเจอเพื่อนเจอเพื่อนอะ
ไม่เคย
แต่ปัญหาคือเพื่อนเป็นศัตรูเราอะ ดาซี่คราวที่แล้วแค่ฉันติด เฮ้ยเฮ้ย เริ่มกลัวดาซี่ยังไงก็ไม่รู้อะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อย่าสงสัย อย่าสงสัย
ให้ไปช่วยเลนล่างไหม
มาเลย
ฮะเซลฟี่โหดขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่โหด
เอ้า
แต่ก็ไม่ได้เทพ
ไม่แต่มันมีรถก่อย
ไม่ได้โหดไม่ได้กากนะ มีรถก่อ
เออมันออกรถก่อ
อ้าวอันตีเพิ่มเกาะด้วยนะ
เฮ้ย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 อย่าหนีอย่าหนีเซลฟิตอย่าหนี เย้ตีโต้ขึ้นมาแล้ว
ไอ้เตี้ย
ด่าใคร
มามันถึงอลิส
ไอ้อ้วนเตี้ย ไอ้ตัวระเบิด
มันน่าด่า
นะ
ด่าปังปอนปะเนี่ย
เฮ้ยไฮยาติคิดจะล่องหนได้หรอครับน้อง เดี๋ยวกูไล่ล่าให้ไหม
เดี๋ยวฟาร์มป่าให้เอง
เฮ้ยเอามาคุณต้องใช้บู
ฆ่าไปแล้ว เอานาคอสไป เอาอลิส
เอาไอเตี้ย อันนี้คิดว่าจะโหดแค่ไหนเชียวเห็นไหมไม่มี กูยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะอลิสมันดูเหมือนเบาๆยังไงก็ไม่รู้
มันก็เบาอยู่แล้ว เฮ้ย
แป๊บนึง ชิวๆน่ะ เขาเคลียร์คลิปเลนบนนั้น มันออกรถก่อนนะระวังด้วย เตือนด้วยความหวังดี
โอ้โหฮายาเตะมาก็ตายดีครับ
มัน
แล้วดอเรียทำอะไรอ่ะ
เราเลียเรือน เรือน การเลื้อนคือพลังของข้า อย่าเอาเสียงพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์มาดิ หยุดได้
ทำไมอ่ะ
ผมรู้สึกว่าเสียงพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์มันกวนตีนอะเฮ้ยทุกคนไม่ต้องตีนะอย่าเพิ่งตีนะไม่ต้องตีไม่ต้องตี เพราะผมมี ไม่ต้องเปิดแอร์ครับ ฮะทุกคนไปเลยเต็มที่
เปิดไม่ได้
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
อ๋อเดี๋ยวไปแล้วเนี่ย3
บุกโว้ย
โมงแล้วนะ
บุกโว้ย
2 โมงจะครึ่งแล้ว
บุกโว้ยบุกโว้ย
เทนนิสหิวไหมลูก
ฮ่า มายังครับ
เดี๋ยวแม่ไปเตรียมเสื้อผ้าให้ภูมิดอก
เท นเท นเท
ภูมิใส่
น
อะไร
ขาสั้นไปปั่นจักรยานใช่ก่อ
ครับ
ไปพับจักรยานสิไปถอดล้อยังอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
<laughs> มาเดี๋ยวกูตีป้อมเอง ผมเองเอาเลนกลาง
มัน
สู้ๆนะ
2 โมง 10 นาทีอยู่เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดาซี่นิวเพชรนิวเพชรนิวเพชรเหรอครับน้อง
ป้องเจ็บต่อ
นิวเพชรเหรอครับน้องนิวเพชรเหรอครับน้องน้องน้อง
ถอดล้อไปก่อนกันลูกเดี๋ยวแม่ไปเตรียมชุดใส่เกงขาสั้นกะ
ครับ
บึ้มป้อมมัน บึ้มป้อมมันบึ้มมันบึ้มเลย
เจ้าอยู่ปุ่นเนี่ย
สวัสดีครับ
อยู่หลังบ้านปุ่นนะ
สวัสดีครับ
ไปเอี่ยวป้าลูกอ่อนไปปั่นจักรยานของป้าพ่อ
นั่นใครเอ่ย เวแล้วไง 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 ข้าจะยอมแพ้ก่อน เพื่อมีศักดิ์ศรี
มันจะว้าทำไมอ่ะ
ไหน ใครวะ โอ้ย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  เทลฟิตแรงจัง มาแรงจัง
ดูของมันดิ
ของที่อะไรของมัน ฮะ ออกก่อนแต่เกิดแล้วเหรอ ไม่เป็นไร มันมีดูดเลือดน้อยกว่า ดูของกูดิ ปวดร้าวหัวใจ เอามันสิ <laughs> เย้ฆ่าได้ไหม ฆ่านาคอสได้ไหมเอ่ย
มูฮ่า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 
ไม่เป็นไรค่ะแอสซัสซิน
มูฮ่าฮ่าฮ่า
เดล่าเดี๋ยวกูจัดการเอง พี่ครับใจเย็นๆก่อนครับพี่ อย่าเพิ่งสแปมครับพี่ <laughs> ไม่ปล่อยให้มึงใช้อันตีง่ายๆหรอกเว้ย
ตาย
<laughs> มันมีอโพคาลิป
แกไม่รอดแน่
ให้มันถึงมันเป็นกระต่ายอโพคาลิปที่ออฟวาดวะ กระต่ายออฟมันทุเรศขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ไม่เคยเห็นอะ
เองเราขอให้ออฟ ดู เองเราขอออฟดูกระต่ายอโพคาลิปดิ วาดเบอร์ซื้ออย่างเก่งอะ แม่ง เองรู้ไหมศัตรูมันโคตรฮิตเลอร์ไม่ทำงานเอาแต่วาดรูปเลย
มันตัวอะไรเนี่ย
กูไม่ได้ตด
โง่อะมันตัวมันร้อน
กูยังไม่ได้เป็นหวัดเว้ย ตัวอะไรยกกูลอย กูไม่มี iron body ด้วย เฮ้ย ออกนี้แทนละ
อ้าย
มึง
ตายห่าตายห่า
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะกูมีบัตรกันดาว
นาคอนฟันตาย
เอ๊ะ
กูไม่มีไง
ทำไมฮาเล่ล้างผ่านบัตรกันดาวเองเหรอ
ใช่ ไปเล่นปลาดีกว่า ขี้เกียจละไปเล่นฟิตไปเล่นด้วยกันซื้อเซิร์ฟวีมา199
กู
Robux เนี่ย